2 ปี อายุงานเฉลี่ย 8 ปี การศึกษาปวส ถึงปริญญาตรี ประสบการณ์ QCC 4 ปี ซึ่งปีที่ 4 นี้เราได้ทำการแก้ไขเสร็จสิ้นตามแผนแล้วครับ ครับกระบวนการผลิตเหล็กแผ่นรีดเย็นชนิดม้วนของเรานะครับ จะเริ่มต้นที่ hot coil ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก และจากนั้นจะนำเข้าสู่กระบวนการหลัก CPCM และแบ่งแยกผลิตตามชนิดของสินค้า สินค้าประเภท CR จะส่งต่อให้ 1 ECL BAF Temper Mill และ 1 RC ส่วนสินค้าประเภท GI นะครับจะส่งต่อให้ 2 ECL และ 3 RC และในครั้งนี้เราจะทำกิจกรรมกันที่กระบวนการ CPCM ส่วน TCM ครับ ครับโดยหัวข้อเรื่องในการทำกิจกรรมนะครับ เราคัดเลือกมาจากนโยบายการผลิตของบริษัทนะครับ ซึ่งมีเป้าหมายด้านการปรับปรุงการผลิต ลดการใช้พลังงาน และลดต้นทุนการผลิต และเราจะให้สมาชิกเสนอหัวข้อกิจกรรม และทำการคัดเลือก